ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ โอ๊ตและเบียร์ ทั้งคู่เป็นเด็กมหาลัยปีหนึ่งที่ต้องอยู่หอพักของมหาลัย สภาพของหอพักนั้นค่อนข้างทรุดโทรม เพราะสร้างมาพร้อมกับมหาวิทยาลัย จึงมีเรื่องลี้ลับเล่าต่อกันมารุ่นต่อรุ่น ตกเย็น หลังจากที่ทั้งคู่เข้ากิจกรรมรับน้องของมหาวิทยาลัยเสร็จสรรพก็กลับมายังหอพัก ก่อนที่จะขึ้นหอพัก เบียร์ได้หยุดคุยโทรศัพท์กับแม่ที่บันได ระหว่างที่กำลังคุยอยู่นั้น อยู่ๆเสียงของแม่ก็ขาดหายไปได้ยินแต่เสียงอูอีสร้างความฉงนให้เบียร์เป็นอย่างมาก แต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไร ก่อนจะกดวางสายและเดินกลับห้องไป ไม่นานแม่ของเขาก็โทรกลับมา และถามว่าตัดสายทำไม เบียร์อธิบายกับแม่ว่าสัญญาณไม่ดีจึงได้กดวางสายไป แต่แม่ของเขากลับบอกว่าได้ยินเสียงชัดเจนดี และยังได้ยินเสียงเพื่อนของเบียร์อีกด้วย เขารู้สึกแปลกใจขึ้นมาทันทีเพราะระหว่างที่คุยเขายืนอยู่คนเดียวและไม่มีใครเดินผ่านตรงนั้นเลย ไอ้โอ๊ต มึงได้ตามกูไปแถวบันไดไหมวะ ก็ไม่นะทำไมวะ เปล่าไม่มีอะไรหรอก ขณะที่กำลังครุ่นคิดกับเหตุการณ์นั้น อยู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นที่ข้างหูของเขา เบียร์สะดุ้งตกใจพร้อมกับหันไปตามเสียงแต่ก็ไม่พบอะไร เมื่อหันมองไปทางเพื่อนก็พบว่าโอ๊ตนั้นยังอยู่ที่เดิมไม่ได้ขยับไปไหน เขาได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าคงเป็นเพียงเสียงลมเท่านั้นคงไม่มีอะไร พอตกดึก ทั้งคู่ก็พากันเข้านอน หลังจากไฟดับลง ภายในห้องก็มืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากโทรศัพท์ของโอ๊ตที่ยังคงเปิดอยู่ ไอ้เบียร์ ที่เขาว่าหอนี้ผีดุมึงว่าจริงไหมวะ กูก็ไม่รู้หรอกรีบนอนเถอะ เบียร์บอกปัดไป ก่อนที่จะรีบข่มตานอน ด้วยความที่นอนต่างที่เป็นครั้งแรก ทำให้เบียร์นอนไม่หลับทั้งคืนครุ่นคิดไปต่างๆนานา จนกระทั่งช่วงเวลาตี 3อยู่ๆก็มีเสียงหัวเราะดังมาจากมุมห้องที่มืดสนิท <laughs> เบียร์ตกใจกลัวกับเสียงนั้นเป็นอย่างมาก เขามั่นใจว่าไม่ใช่เสียงของโอ๊ตแน่ๆเพราะโอ๊ตนั้นหลับไปแล้ว ไอ้โอ๊ตไอ้โอ๊ตตื่นตื่น ไม่ว่าจะพยายามเรียกแค่ไหนแต่โอ๊ตก็ไม่ยอมตื่น เขาจึงตัดสินใจที่จะลุกไปปลุกเพื่อนที่เตียง เขาเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อจะใช้ส่องสว่างภายในห้อง แต่เมื่อแสงไฟสาดส่องไปเบื้องหน้า ขาปริศนาห้อยลงมาจากพัดลมเพดาน เมื่อเขาส่องไฟขึ้นไปดูก็พบว่าร่างนั้นค่อยๆหันจ้องมองมาที่เขา พร้อมกับแสยยิ้มชวนขนลุก เบียร์ได้แต่ยืนตัวแข็งทื่อด้วยความกลัว ยังไม่นอนอีกเหรอ ด้วยความตกใจกลัว เบียร์จึงตะโกนออกมาอย่างสุดเสียง ผีหลอกผีหลอก โอ๊ตที่กำลังหลับอยู่ก็สะดุ้งตื่นขึ้น ก่อนจะรีบวิ่งไปเปิดไฟภายในห้องด้วยความตกใจ เป็นอะไรของมึงวะไอ้เบียร์ ผีผี กูเจอผี ผีเผลอที่ไหนไม่เห็นมี มึงนอนละเมอใช่ไหมเนี่ย เมื่อเบียร์ค่อยๆลืมตาขึ้นมาดู ปรากฏว่าไม่เจอผีตนนั้นแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงอะไรวะ กูไม่อยู่แล้วผีหลอกผีหลอก เบียร์ร้องตะโกนด้วยความตกใจ ก่อนจะวิ่งออกจากห้องไปราวกับคนเสียสติ โอ๊ตที่เห็นดังนั้นก็วิ่งตามออกไปด้วยความเป็นห่วง เมื่อวิ่งมาจนถึงบันไดเขาก็ต้องอุทานออกมาด้วยความตกใจ ภาพที่เห็นคือเบียร์ได้พลัดตกบันได ลงไปนอนหมดสติอยู่กับพื้นชั้นล่าง โอ๊ตที่เห็นท่าไม่ดีจึงรีบโทรแจ้งรถฉุกเฉินในทันที โชคยังดีที่เบียร์ไม่ได้เป็นอะไรมากแค่หมดสติไปเท่านั้น หลายวันต่อมา ด้วยความสงสัย โอ๊ตจึงได้ไปสอบถามรุ่นพี่ที่เคยเป็นศิษย์เก่าของที่นี่ และได้คำตอบว่า เมื่อ10 กว่าปีก่อน การสอบเข้ามหาลัยมีการแข่งขันสูงมาก เมื่อเข้ามาเรียนในมหาลัยได้แล้ว หลักสูตรการเรียนการสอนก็ค่อนข้างยาก ทำให้มีนักศึกษาเกิดความเครียด สุดท้ายก็จบชีวิตลงด้วยการแขวนคอตายในหอพัก เมื่อได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น เบียร์และโอ๊ตก็ตัดสินใจย้ายออกจากหอพักในทันที หลังจากที่ย้ายออกมาแล้ว พวกเขาก็ยังได้ยินข่าวลือว่ามีคนพบเจอผีที่หอพักแห่งนี้อยู่ตลอด กลายเป็นเรื่องเล่าจากรุ่นสู่รุ่นที่สืบต่อกันมาของมหาวิทยาลัยแห่งนี้